สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT หมอปองนะครับผมคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของหัวข้อ คุณเป็นใครในใจของเขานะครับผม วันนี้เราจะเริ่มกันด้วยลัคนาราศีตุลนะฮะ ลัคนาราศีตุลนะครับผม <coughs> คุณเป็นใครในใจเขานะครับผม เกณฑ์ราศีนะฮะใช้ความเชื่อเดิมส่วนบุคคลของคุณเลยนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG 111 สวัสดีนะครับคุณทิพย์ วันนี้คุณทิพย์ชนะ นะฮะชนะเลิศ <laughs> โอเคคุณเป็นใครในใจเขานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ ลาลูนโอเค พลังงานของเขานะครับเขาได้ King of Swords Eight of Cups และ Three of Pentacles พลังงานของคุณ Page of Swords King of Pentacles โอเคสลับกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พลังงานคุณกับเขานะฮะ The Emperor นะครับผม พลังงานของคุณสองคนในอนาคตอันใกล้นะครับผม โอเค <coughs> ลัคนาราศีตุลนะฮะคุณเป็นใครในใจของเขานะครับผม <coughs> เริ่ม พลังงานนี้นะฮะ พลังงานของเขา King of Swords King of Swords นะฮะ King of Swords เป็นพลังงานที่เขาพยายามจะ เขาพยายามที่จะหาทางออกอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นะฮะผมรู้สึกว่า เขาพยายามตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเขายังไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับผมว่าเขาจะเอายังไงนะฮะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะต้องพูดคุยและ เขาเรียกปรึกษานะฮะ King of Swords เป็นพลังงานเรื่องของการตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะทำให้ได้ตาม ที่ใจต้องการสักเท่าไหร่นะครับผม King of Swords to Eight of Cups เนี่ยผมมองว่า โดยความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้คุณนะผมรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาดูแลหรือทุ่มเทความสัมพันธ์ตรงนี้ให้กับตัวคุณพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกับยังสื่อไปไม่ถึงแน่นอนฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ทำไมมันยังถึงสื่อไปไม่ถึง หรือว่าทำไมคุณถึงอาจจะไม่รับรู้ในบางส่วนนะครับ Eight of Cups Three of Pentacles เป็นพลังงานที่เขาพยายามนะฮะเขาไอ้จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะพยายามผ่านบุคคลที่3นะฮะด้วยพลังงานของ Three of Pentacles เขารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณมากมายหลายอย่าง แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกคุณนะฮะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับปิดกั้นไม่ให้คุณ พูดคุยกับเขาในเรื่องตรงนี้นะครับผม พลังงานของคุณนะครับผม Page of Swords King of Pentacles แล้วก็ The Emperor คุณรู้ว่าคนนี้เป็นคนที่คุณต้องการ คุณรู้ว่าคนนี้คือ คนที่ใช่สำหรับคุณฮะด้วยพลังงานของ The Emperor คุณรู้ดีนะครับในสถานการณ์ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคือคุณอยากจะทำอะไรหรือเขาเป็นใครในใจของคุณอันนี้คุณชัดเจนในความรู้สึกของคุณอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่า ผมมองว่า เหมือนกับคุณจะต้องถอยกลับไปตั้งรับอะไรสักอย่างหนึ่งถอยกลับไปแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยพลังงานของ Page of Swords ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณนะครับปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณ เหมือนกับ มีปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องไปแก้ไขก่อนที่จะ move on ในความสัมพันธ์นะฮะ Page of Swords King of Pentacles ผมมองว่า King of Pentacles จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณจะต้องการสร้างความมั่นคง สร้างความมั่นใจหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้บุคคลรอบข้างเนี่ยเขารู้แล้วก็ ยอมรับคุณ ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยตัวเขาเป็นคนที่ ต้องการให้บุคคลรอบข้างเนี่ยยอมรับหรือเปล่านะฮะKing of Pentacles นะฮะผมมองว่า จริงๆแล้วเนี่ย King of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานที่ส่งเสริมให้ คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี อยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะฮะเรามาดูฮะว่าปัญหาจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะ clarify นะฮะ วันนี้ใช้สเปรดใหม่นะครับผมโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ฟึบ โอเค Eight of Wands Eight of Wands The Judgment แล้วก็ Five of Swords โอเค ในตัวเขาจริงๆแล้วอ่ะคือเขามองว่าความพยายามบางอย่างเนี่ยมันได้เขาเรียกอะไรเข้าใกล้ จุดที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์แหละ Eight of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่เขาก็พยายามพูดคุยนะฮะหลังจากนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะไม่ใช่แค่ใครหรืออะไรบางอย่างในตัวเขาแล้วแต่จะเป็นลักษณะที่เขาพยายามที่จะ ดึง ตัวคุณเข้ามานะฮะคุณจะรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาหาคุณด้วย เขาเรียกว่าอัตราเร็วหรือความเร็วที่ ชัดเจนขึ้นนะฮะผมมองว่าแล้วมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอให้มีความเคลื่อนไหวมี movement เนี่ย เขาก็จะเริ่มต้น movement ใน อนาคตอันใกล้นะฮะ Eight of Wands นะฮะคุณจะได้รู้นะครับผมว่าคุณเป็นใครในใจของเขาเนี่ยคุณได้รู้แน่ๆเพราะว่าเขาจะออก action แล้วนะครับผม The Judgment เป็นพลังงานที่เขาตัดสินใจว่าโอเคแหละตอนนี้เขาคงจะทำอะไรสักทีให้เกิดในความสัมพันธ์ฮะสำหรับบางส่วนของพวกคุณนะฮะก็คือจะมีการพัฒนามีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่บางส่วนของพวกคุณผมมองว่าอาจจะ ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็อาจจะมีบางส่วนที่ เดินออกจากความสัมพันธ์นะฮะ The Judgment เป็นจุดที่เขาตัดสินใจแล้วนะครับผมเป็นจุดที่เขาแบบ อ่ะเนี่ยถึงเวลาแล้วที่ต้องทำนะครับผม Five of Swords นะฮะ Five of Swords เนี่ยผมรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่คุณ ตัวเขาเองเนี่ยยังมีปัญหาคือมันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างในใจนะครับผม Five of Swords เนี่ยคุณดูว่ามันมีแบบลักษณะเรื่องของความขัดแย้งเขาอาจจะขัดแย้งกับบุคคลรอบๆตัวเขาเขาอาจจะทะเลาะกับญาติพี่น้องพ่อแม่หรือว่าแม้กระทั่งเขาอาจจะทะเลาะกับคนเก่าที่เขาจบความสัมพันธ์ไปแล้วแต่ว่ายังพัวพันอยู่หรือเขาอาจจะ เขาพยายามเคลียร์อะไรบางอย่างความคือ conflict นี้อาจจะหรือว่าความขัดแย้งเนี่ยไม่จำกัดอยู่แค่ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะ conflict ในเรื่องของการงานก็ได้เขาอาจจะกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็เลยยังไม่ได้ แสดงออกอย่างชัดเจนนะทำให้คุณยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคุณคือใครในใจเขานะจริงๆแล้วเนี่ย คุณคือใครเนี่ยคุณจะได้รู้เร็วๆนี้เลยนะครับผมพลังงานของเขาคือ Eight of Wands The Judgment แล้วก็ Five of Swords นะฮะ ตัวคุณเองนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะต่อจากนี้เร็วๆนี้นะครับผม Five of Pentacles Five of Pentacles The Hermit Seven of Wands โอเค สลับกันนะเนี่ย คือEight of Wands Seven of Wands นะ ผมรู้สึกว่าในขณะที่เมื่อเขากำลังจะเริ่มขยับจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย Five of Pentacles เขารู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ย จะรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังจะต้องเปิดใจรับนะฮะ ผมมองว่า จงเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ คนคนนี้เนี่ยเวลาเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ ต้องการผลลัพธ์ ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยFive of Pentacles เนี่ยกลายเป็นว่าพอเขาเปิดแล้วเหมือนกับตัวคุณจะลังเล ซึ่ง ทำไมล่ะ ทำไมนะ คือตอนเขาลีลีรอคุณก็แบบ ชิล พอเขาเอาจริงขึ้นมาคุณกลับเฮ้ยตกใจ <laughs> ขอกลับไปคิดใหม่นะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ โอเค The Hermit The Hermit King of Pentacles The Hermit โอเค get ละ คือจริงๆแล้วความต้องการของคุณนะรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมี เรื่องส่วนตัวบางอย่าง เรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะฮะ บางส่วนของพวกคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่คุณต้องไปจัดการนะฮะ The Hermit ผมรู้สึกว่ามันยังมีเรื่องของครอบครัวอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องไปจัดการก่อนที่จะเริ่มต้นหรือว่าเปิดรับความสัมพันธ์นี้นะครับผม Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณกำลังจะถูกประเมิน หรือคุณกำลังประเมินตัวเขาอยู่นะฮะว่าหรือคุณกำลังประเมินตัวคุณในสถานการณ์รอบข้าง ซึ่งจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้มากที่สุดคือเรื่องของครอบครัวของคุณนะฮะเรื่องของคนที่ดูแลคุณหรือว่า supervision นะฮะบางส่วนของพวกคุณอาจจะผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมนะฮะอาจจะเป็นคู่เดิมที่เลิกลาไปแล้ว แต่ว่าอาจจะบางส่วนของพวกคุณยังคาอยู่ยังติดอยู่ยังหมายถึงมีคนบางคนเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วก็ปรึกษาผมแล้วก็เขาบอกว่าเขาส่งใบหย่าไปแล้วนะฮะแต่ครั้นี้เนี่ยยังไม่ได้มีใครเขาเรียกอะไรนะตอบรับหรืออะไรตรงนั้นเป็นลักษณะที่เหมือนกับติดหรือชะงักด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง บางส่วนของพวกคุณอาจติดเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเวลานะครับผมบางส่วนของพวกคุณอาจจะติดในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการงานนะครับผมด้วยพลังงานเนี่ยKing of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะคุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยnot quite ready นะครับผม not quite ready นะฮะ คือจู่ๆเขาพลิกตัวแล้วกลับหลังแล้วก็มาบอกคุณชัดคือมาบอกคุณชัดเจนเลยแทนที่จะปล่อยให้คุณ สงสัยหรืออะไรงงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆพลิกอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกอันที่หนึ่งคุณอาจจะเอ๊ะมีอะไรอะแฝงหรือเปล่าสองเอ๊ะทำไมถึงจู่ๆเหมือนกับ คุณอาจจะคิดว่าเขาไปตัดความสัมพันธ์จากใครเขาไม่ได้ตัดนะฮะมันเป็นเรื่องของพลังงานที่เขา สวิชหรือสลับหรือพลิกจากไอ้ส่วนที่เขาเป็นฝ่ายรอไปเป็นฝ่ายรุกบ้างนะครับผมโอเค Seven of Wands ชัดเจนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องประเมินอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่แน่ๆผมมองว่าประเมินความต้องการของตัวคุณเป็นหลักนะครับคือคุณประเมินตัวเขาจัดการตัวเขาเรียบร้อยเนี่ยคุณอย่าลืมว่าไอ้ความต้องการของคุณยังใช่ในความต้องการเดิมที่คุณต้องการอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดความต้องการของคุณมันเปลี่ยนไปนะฮะ <coughs> ในบริบทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยคุณยังต้องการความสัมพันธ์สำหรับตรงนี้อยู่หรือเปล่านะฮะคิดให้ดีๆนะครับผม เมื่อคุณสงสัยว่าคุณเป็นใครในใจเขาแล้ววันใดวันหนึ่งที่เขาสรุปว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขาเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะไปเป็นคนสำคัญของเขานะฮะไม่ใช่คุณแบบพอเขา ตัดสินใจแล้วกลายเป็น run away นะฮะหนีออกไปนะครับผมโอเคคราวนี้ในสถานการณ์มันน่าหนีไหมผมก็บอกว่าไม่ง่ายนะครับผมไม่ง่ายหมออะไรมาพูด <laughs> Three of Swords นะฮะ Three of Swords The Hangman เป็นลักษณะที่คุณ คือในสถานการณ์ที่จะเจออ่ะมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างทิ้งนะครับ Three of Swords ผมรู้สึกว่า สถานการณ์เนี่ย it's not quite seem nice and clean มันเป็นลักษณะที่ เหมือนกับจัดการปัดกวาดอะไรบางอย่างไปแล้วแล้วมันก็ยังมีจุดอะไรอยู่ที่คาอยู่ที่ยังต้องแบบเหมือนเป็นคุณเป็น มันมีอะไรที่แบบฉันยังต้องไปจัดการจากตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องที่ยังไม่จบสิ้นฮะยกตัวอย่างไปอย่างบางส่วนของพวกคุณเนี่ยยื่น หนังสือไปแล้วยื่นอะไรไปแล้วเนี่ยอาจจะยังคาอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นโปรด ใจเย็นรอนะครับ The Hangman คุณผ่านตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าคุณอยู่ในสภาวะที่ตระหนักรู้นะครับผม The Hangman เนี่ยเป็น enlightenment นะฮะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณเข้าใจในสถานการณ์ถึงแม้ว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ clean หรือไม่ได้สะอาดอย่างที่คุณคิดนะฮะ คือผมจะบอกว่า it's just like something unfinished business and you need some more time to fix something else on these situations even though they come towards you and you also want to receive this one somehow they มันมีบางอย่างที่คุณต้องไปจัดการนะครับผม แล้วก็ The Hangman เนี่ย เป็นตัวแทนเรื่องของความตระหนักรู้ในความรู้สึกของคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Hangman นะฮะใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีตุลนะครับผมหรือดาว จริงๆผมไม่อยากจะให้ใช้ดาวจันทร์แต่ก็ดาวจันทร์ก็ได้นะฮะดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับผมหรือ rising sign หรือลัคนาเนี่ยหรือ ascendant เนี่ยอยู่ ในราศีตุลเนี่ยผมมองว่า The Hangman นะฮะ The Hangman เป็น ไพ่ที่เขาเรียกว่า pain and gain นะฮะ มันหมายถึงอะไร คุณได้เจ็บอะไรบางอย่าง แล้วคุณได้เรียนรู้ อย่าไปสนใจเรื่องเจ็บนะฮะ เจ็บเนี่ยทุกคนเจ็บเหมือนกันหมด ผมเจ็บ คุณเจ็บ ทุกคนเคยเจ็บมา มันอยู่ที่ว่าคุณจะได้อะไรจากความเจ็บนั้น คุณจะได้ความเจ็บปวด หรือคุณจะได้หนทางในการคิดแก้ไขปัญหา และเรียนรู้ที่จะไม่ผิดพลาดซ้ำหรือเปล่านะครับผม The Hangman เป็นลักษณะ enlightenment นะฮะ It's just like you gain some knowledge that worthwhile. It's just like you trade off yourself in the horrible situation and gain these experience. So why do you want to throw away those one? The Hangman เป็นลักษณะที่แบบ enlightenment นะครับ อะไรนะ ลาลูนดาวน้อยผ่อนนานได้ไหม 0%ไม่รู้ผมใช้แต่ดาวนี่นะฮะ ผ้านุ่มหอมนาน <laughs> เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ <laughs> เออ อ่ะ โอเค The Three of Swords The Hangman แล้วก็ Six of Pentacles Six of Pentacles เป็นพลังงานที่Something gotta give นะฮะ เป็นพลังงานที่ผมรู้สึกในบางส่วนเนี่ย ความสัมพันธ์กลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ balance นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ balance นะฮะ Virgo ไม่ใช่ Virgo โทษที Libra นะฮะ โอเค ไม่จำเป็นต้อง balance นะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นตุลแต่ไม่จำเป็นต้อง balance นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าในช่วงเริ่มต้นในช่วง kick off เนี่ยจะมีอะไรที่คุณจะต้องเหมือนกับ ยอมเสียเปรียบบ้าง ให้โอกาสบ้างนะครับ โอเค อ่ะ alright นะและ <laughs> ตกใจหมดเลย และนั่นคือ reading ของลัคนาราศีตุล Ascendant นะ Rising Sign in ราศีตุลนะ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับผมอยู่ในราศีตุล โอเค คุณเป็นใครในใจของเขาเขาเขานะฮะ We are here to learn นะครับผม We are here to do some tests before we leave อ่ะ